โรงเรียนบ้านหนองบัว ขอนำเสนอ การขับเคลื่อนนโยบาย โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม โดยแบ่งเป็น สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนมีการประชุมวางแผนกำหนดทิศทางในการพัฒนาโรงเรียน มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ส่งเสริมการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน โดยมีการแบ่งงานรับผิดชอบอย่างชัดเจน และได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ ได้แก่ เทศบาลนครอุดรธานี อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี กองพันทหารราบที่ สิบสาม วิทยาลัยเทคโนโลยีสันตพล ศิษย์เก่าและชุมชน สอง ด้านกายภาพ มีความสะอาดเป็นระเบียบ สวยงาม ร่มรื่น ปลอดภัยเป็นปัจจุบัน บริเวณทั้งภายในและภายนอก เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และมีแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาผู้เรียน สาม ด้านความปลอดภัย ป้องกันความปลอดภัย ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงประจำอาคารเรียน ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่ว กล้องวงจรปิด และสัญญาณเตือนภัย มีระบบช่วยเหลือนักเรียนตามมาตรการความปลอดภัย และแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดเหตุสถานการณ์ฉุกเฉิน มีระบบไฟฟ้าและระบบน้ำประปา ท่อระบายน้ำ อย่างเป็นระบบถูกสุขลักษณะ สี่ ด้านการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมคัดแยกขยะ กำจัดขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างประหยัด มีการปลูกต้นไม้บริเวณโรงเรียน และสอดแทรกบูรณาการในรายวิชาต่างๆ จากนโยบายดังกล่าว ทำให้โรงเรียนบ้านหนองบัว ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร และชุมชน มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จในการขับเคลื่อนนโยบายอย่างชัดเจน และจะนำนโยบายลงสู่ภาคปฏิบัติอย่างยั่งยืนต่อไป